สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะตอนนี้เราก็อ่าหลายๆช่องก็มารอลุงแถลงการนะฮะ เอฟ ซี
วันนี้โทรไปไทยบ้านก็ไม่ยอมรับสายมันเป็นไอ้อย่าง
ช่วงนี้นะฮะ อ่านะครับก็จะมี
ผมไม่อยากให้เรากลับ
ทั้งหมดห้าสิบกว่าช่องนะครับ นะฮะใช่ไหม
เออ พระพรก็สู้ๆนะคะคุณวาสนาก็
อ่านะครับ นี่นะฮะ
แต่ก็
แอดชัยก็เดินมานะครับมี
คิดถึงพี่น้อง
อ่านะครับ แล้วก็มีพี่ต่อนะครับ ผมไม่มีคลิปผมต้องหาคลิปนั่นแหละนะ เอฟ ซี นะเอายังไงก็ดูให้ผมด้วยเด้อนะ
ถ่าย
อ่า
ถ่ายมดถ่ายแมวถ่ายหนูถ่ายหมา
อ่า โอ้
ไปเรื่อยเลย
วันนี้นะครับ
ถ่ายโกลัมถ่ายจูดี้เลย
อืมนะฮะผมจะได้ถ่ายหมดแล้วนะฮะเนาะ
<laughs>
เป็นแบบนี้ก็ก็ น้ำตาไหล
นะครับ
คุณวาสนาก็ยาวไปยาวไปคุณเหมือนกันว่าวันนี้ไปศาลกับ
แป๊บหนึ่งนะฮะผมอ่า ตั้งขาให้สุดก่อนนะฮะ เอฟ ซีนะฮะ
ใช้สตังค์หมดไปเท่าไหร่ป้า ก็ เอ่อ หมดไปที่ว่าเติมเน็ตเนาะ แต่ค่ารถยังไม่ได้ถามเสือเลยว่าเสือเอาเท่าไหร่
นี่นะคะ เอฟ ซี นะครับเนาะ
โทรถามเสือยังไม่ได้ถามเสือนะ
นี่นะฮะป้าไทยบ้านแล้วก็นี่นะครับ
ยังไม่ได้ถามเสือเลยว่าเสือเขาจะเอา
อ่านะครับ
ค่ารถเท่าไหร่
รอนะครับหวังระหว่างรอลุงนะ เอฟ ซี มีช่องไหนบ้างนะ เอฟ ซี อ่า นะครับ นู่นนะครับ อ่า อืมนะฮะ อืม อ่า อืม อืม
โอ้ลืมเห็น
อืม
โอ้โห
อืม เจ้านี่ด้วยนะฮะ
นี่นะครับ มารอแล้วนะฮะ
มารอแล้ว
คุณไม่ใช่ศาล
รอด้วยนะฮะ
ทำไม
ทองก็อยากทราบข่าว
อยากทราบข่าวเหมือนกันนะฮะลุงทองอยากทราบข่าวเหมือนกันนะครับ
มาดามอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นอน
นะ มาดามฤาษีนะ
เดี๋ยวจะเพี้ยนให้ดู
โอเคเอาเลยนะ
มาดามฉี
ตอนนี้ลุงพงแถลงนะคะเนาะ มาฟังกันเด้อตอนนี้ลุงพงแถลง
นะฮะ
คุณ เอ บี บี ขอบคุณนะคะสำหรับ
มาดาม
คุณนะคะ
ต้นตีนบอก
อ๋อเขาบอกหมาดาม คนของเราก็เลยเรียกว่าหมาดาม
มาดาม มีรูปตีนด้วย
เออนั่นแหละคนของเราด่าเขา มันก็จะได้บอกลุงพงฟาดมันมาก
ดูลุงพงแถลงก่อนนะ
นะฮะโอ้โห
ก็นะครับ
ใจเย็นแล้วครับผมนะ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ
เพราะว่าแสบคอแล้วครับบอกงั้น
ไม่เอาครับไม่มันไม่ใช่แนวของผมนะฮะทุกท่านเนาะ
โอ้โห
อืม
ผมหล่อไง ทำเสียงหล่อดิอันนี้เนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ
ใช่ไหม เสียงหล่อแล้วกัน พักยก
ภาพมัวนะฮะแป๊บหนึ่งนะเอฟซี
แล้วทีนี้ไม่ต้องเติมแป้งแล้วอ๋อครับผมพอแล้วครับไม่
เติมเพราะว่าเจ็บแล้ว
เจ็บคอมาก
อืม
จัดไปช่างครับ
อีกแล้วจะเอาอีกแล้ว
แหกคุกมาคอมเมนต์อีกทำไม
น่านักว่าเลยเห็นไหม
นะ
นะ
เอาแล้วเดือดแล้วนะ
อ๋อคุณบายเหรอ
อ่ามีนักโทษแหกคุกออกมาคอมเมนต์
อ๋อคุณบายว่า
นะ เดี๋ยว
คุณนิตยาคุณบูลขอบคุณนะคะคุณ
พอครับ
คุณหัวใจบวกนะคะ
เดี๋ยวดีดกระบาลมาเลยครับ
คุณนิตยาบอกกันดีค่ะไม่เหงาใจค่ะดูดิค่ะทุกคนก็จะมาอยู่ที่หมดเลยพวกเราก็จะมาอยู่ด้วยกันนะคะ
จะเสียงหล่อไปถึงไหนอ่าครับ
เอฟ ซี ดูนะคะ
เอาน้ำมะนาวไหม
อันนี้นะคะ
ต้องการนะครับ
ทุกคนมาให้กำลังใจ
ผม
ช่างพงให้ตะโกนเสียงดังๆเลยจะได้เจ็บคอนะคะ เอฟ ซี
ครับเจ็บคอมากเลยนะตอนนี้นะฮะ
เจ็บคอนะคะตอนนี้บอกเจ็บคอแล้วนะคะ
แป้งต้องมาอ๋อครับผมพี่เอม
อ่านะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ
ต้องไปเอาแป้งเย็น
ไม่เหงาจ้า
อาจจะ
มานะคุณย่าชัยชาแนล
หลายๆช่องนะ
อ่าแม่มา
สวัสดี
โทรศัพท์ผมมันอาจจะไม่ดีนะเอฟซีภาพนะ
ต่อยโทรหนึ่งหกหกเก้าด่วนนะ
เอฟ ซี
อ่า
นะครับ
สสจะเอาอ่าช้างสองขวดจัดมาฮะจัดมารับได้นะฮะเนาะมากกว่าสองขวดนะฮะทุกท่านเนาะ สวัสดีครับพี่ต้อยคนงามนะสู้ๆช่างพงสู้อยู่แล้วนะฮะเนาะ
คุณนิตยาลุงพงแถลงก่อนใช่ค่ะลุงพงแถลงก่อนลุงพลนะคะ
อ่า
คุณจอเจ็บคอแทนช่างพงเลยใช่ค่ะ
นะฮะเป็นช่วงรอลุงนะฮะ เอฟ ซี อ่าทุกคนก็มาอยู่รวมกันนะ
นะ
เอฟ ซี เนาะ
เอาไปพูด
อ่ารอลุงแถลง
เอาไปว่า
การนะฮะ
ให้มันความเป็นความจริงหน่อย
แถลงข่าวนะ นี่นะครับเนาะ
นะ
นะครับ
คนที่อยู่ตรงนี้เขารู้กันเนาะว่าอะไรเป็นอะไร
นี่นะฮะ คึกคืนนะครับอยู่หน้าบ้านลุงนะเอฟ
แก้ว
ซี
เพื่อนๆยูทูบเบอร์เราก็
สวัสดีครับคุณเลไล
อ่า
เชียร์มวย
รอแล้วนะครับว่า
ธนานะสวัสดีครับผมแป้งตางู
นะฮะ
บรรยากาศขอบคุณนะคะ
โอ้ย
หน้าบ้าน
เอาแป้งตางูดีแล้ว
ครับ
คุณนำภัยขอบคุณ
อืม
กดไลค์ด้วยนะครับ
ยังชัดอยู่ไหมฮะเอฟซี
สั่งซื้อได้นะพี่น้อง
ชัดไหมอ่า
อยู่ในที่ยี่สิบสอง
อะไรหนึ่งหนึ่งนี่
เก้า
ลุงมายัง
นะครับ
คุณแม่มาไป
ทุกคน
นะ
ตั้งหน้าตั้งตารอลุงพลอยู่
ทุกคนตั้งหน้า
ลักษณา
ตอนนี้นะครับ
ตั้งตารอนะฮะ
คุณดาวานสวัสดีเช่นกันนะคะขอบคุณนะคุณซัมซุงมีกี่ร่างคะนี่
อ่า
หลาย
เติมเติม
มีข่าว
ร่างนะคะ
ค่ะ
หลาย
ข่าวว่า
ร่าง
ฮะ
สนับสนุนได้นะซื้อสินค้า
ข่าวอะไร
ร่างที่ของขึ้นก็
ฮะ
เดี๋ยวรอแถลงเสร็จจะ
มีนะคะ
ลุงพลป้าแตน
เล่าให้ฟัง
นะฮะ
ข่าวส่วนตัวของลุง
นะครับบริษัท
คุณ เฮอริส
เรื่องอะไร
เออรอคุณลุงแถลงจบก่อนนะ
พรไหม แอดไม่แน่ใจนะคะสวัสดี
อ่าเออเติมแป้งเติมแป้งเอา
อะไรอีกเนาะนะฮะ
ไปใช่
สวแปลว่าอะไรสูงวัยครับ
ไม่ว่าจะเป็นชาปนกิจ
อ้าวคุณแม่อนงนะฮะ ครับสั่งซื้อได้นะฮะในทางบริษัทโฮมซับนะ
นี่นะฮะเอฟ ซี
เบเบ้เนาะสวัสดีครับ อ่า เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วฮะ เบเบ้ยี่สิบสี่อะไรก็ยี่สิบสี่
ถามหน่อย ดีหรือร้าย
พี่น้องพวกเราดีใจครับผมผมก็อายเป็นนะฮะ
ดี ดีใช่ไหมโอเคอยู่
ไปแล้วก็อ่านนะครับผมช่างผมครับ
<chuckles> นะฮะ
อะไรเนาะ
ใครมากวนช่างพงฮะอ่าไม่รู้เนี่ยฮะนะครับผม
ครับผมข่าวออกไปแล้วผมก็ยังไม่ดูนะฮะ
แม่ตีเชอเชอแนลนะฮะเนาะดันดันดันห้าร้อยไลค์ครับทุกคนมารอนะฮะ
ไม่อายค่ะสนุก
เอฟ ซี
อ่านะ
อ่านะครับ รอลุงแถลงข่าวนะฮะเนาะ
จดไปเลยแมันบอกครับเติมเติมค่าครับผม
นะครับ นี่นะฮะ
วันวันเนาะสวัสดีครับเอาไว้ถึงสามพันเลยใช่ไหม
คน มารอ
แน่นอนนะ
ฟังคำแถลงการณ์นะฮะซี
มาเข้ามาครับพี่น้อง
นะฮะ
เข้ามาครับ
อ่า
เดี๋ยวตอนเย็นนะฮะ
เนี่ย
มันเอาไปเล่นแน่นอนนะพี่น้องทุกท่านนะ
นี่นะครับทุกคนนะ เอฟ ซี บรรยากาศนะฮะเนาะ นี่ฮะ นี่นะครับ อ่าก็นี่นะฮะ อ่า
คุณลุงยังไม่ออกมานะครับล่าสุดตอนนี้คุณลุงยังไม่ออกมา
ใช่ รอรอนะฮะ <chuckles>
ตาก็รอเหมือนกัน
ตาก็รอเหมือนกันนะ เอฟ ซี นะฮะ
เอารถ
อืมนะฮะ
แล้วแล้วจะบอกที่เดิม แดดนะทุกคนหาที่ก่อน แดดร้อนมาก
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับผม
ตัวรอ